อื้อหือ อุ๊ยกัด อื้อหือ อื้อหือ ปลาออกได้ เดี๋ยวปลาหาย สวัสดีครับพบกับผมเช่นเดิมครับ เอ พี เอ พี ฮัน วันนี้ก็มาหยกปลาด้วยคันไม้ไผ่นะครับ เราก็อยู่ในคลองที่เป็น อี พี แรกๆนะครับ อ่าที่เป็น เสาไฟอย่างเงี้ยครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สี่โมงเย็นกว่าๆครับก็มีเวลาประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่า ผมจะได้ปลากี่ตัวนะครับ วันนี้ก็ค่อนข้างครึ้มนะครับ อากาศก็อุ่นขึ้นเล็กน้อยจากเมื่อวานนี้ก็ อากาศค่อนข้างเย็นครับ เดี๋ยวหาล่อแถวๆนี้ต่อครับ โอ้ เอาเนี่ย ตรงนี้มันเป็น ช่องน้ำไหลครับเพิ่ง เพิ่งก้มหน้าไปมองก็เห็น ผมเพิ่งเห็นนะ ลองหย่อนดูอะ กัดครับ กัดครับ มาครับแต้มแรก ไซส์ก็ พอใช้ได้ครับ กัดครับ ก็มาต่อกันตอนเช้าอีกทีนะครับเพราะว่า เมื่อวานนี้ตอนเย็นอะ มันวัดพลาดไปนะครับ แล้วก็เลยไม่มีตัวมาปิดคลิปให้ดู อ่าเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับว่า เช้าวันนี้ผมจะได้ปลาเพิ่มไหมครับ ไปครับ เป็นคลองเดิมนะครับแต่อันนี้อยู่ตรงหัวคลอง โอเคครับเดี๋ยวผม ไปเซตกล้องห้อยคอก่อนครับ โอเคครับอันนี้ก็ปลากระดีเหมือนเดิมครับ เพราะว่าดักแต่ปลากระดีมาทำเหยื่อ ตรงนี้เป็นช่องน้ำไหลครับ มีปลามาออข้างล่างเยอะมาก ก็ขยับมาด้านในอีกนะครับ จากจุดที่ ได้ปลาเมื่อวานนะครับ ก็เป็นลักษณะน้ำไหลออกจากหลอดข้างๆนาครับ ก็เดี๋ยวจะลองซ้ำดูครับเผื่อมีตัว อุ๊ยกัด อือหือ ไซโลครับ อือหือ อุ้ย มาครับตัวนี้ ไซส์น่าจะประมาณโลครับ แต่แตะโลครับ อือหือ สวยครับ โอเคครับ ที่กัดรูนี้ ก็เดี๋ยวขยับมาด้านข้าง มาดูหน้าท่ออีกที ผมก็จะเดินให้ถึง ตรงนี้พอนะ แล้วก็ย้าย กัดครับ อือหือ กัดกึบกึบ อ๋อ พอได้ครับ ก็มาอีกหนึ่งตัวครับ ตัวนี้ก็ย่อมลงมาเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันต่อครับ ผมก็ใช้แต่ปลากระดีครับ เพราะว่า หาง่ายครับ เอามุ้งไปโยนทิ้งไว้สัก ครึ่งวันก็ได้หลายตัวแล้วครับ เอามุ้งไปดักเอา ลุยกันต่อครับ อากาศก็อบอ้าวพอสมควรนะครับ เฮ้ย ปลาออก <laughs> ปลาออกได้ เดี๋ยวปลาหาย ก็มานั่งพักเหนื่อยก่อนนะครับ รู้สึกว่า ปวดแขนนิดนึงครับ จะไปปิดท้ายตรงช่องน้ำไหลตรงตอนเริ่มนะครับ เดี๋ยวมาปิดท้ายตรง ช่องน้ำไหลที่มาเมื่อเช้านะครับ กัดครับกัดกัดกัด อือหือตัว ใส่ปลาเกลือ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปปิดท้ายภาพปลารวม ให้ดูนะครับ สวัสดีครับ <laughs>